ได้เกาะบนหนึ่ง
สอหอ
สอเนี่ยมีมีมีสามตัวนะ
ครับมีสามตัว
แล้วก็หอมีสองตัว
หอมีสองตัว
มีมีห้ากับหกหอน
อืม
นอกนั้นไปเอา
สอด้วยครับสอ
สอมีสามมีสองมีสามมีสี่
มีสองมีสามมีสี่
จบแค่นั้นไม่กี่ตัวละเนี้ยไปรวม
ห้าสองห้าสามห้าสี่
แต่มีตัวเราตัวใดตัวหนึ่งจะโดดเด่นงวดนี้
ครับ
แต่ไม่รู้อะนะแต่บอกว่ามันมาอย่างนี้ แต่ว่าตัววิ่งเจ็ดเนี่ยเจ็ดก็วิ่งวิ่งวิ่งไปแต่ไม่นิ่ง
อ๋อ
ยังวิ่งอยู่ยังไม่ได้เกาะ
อืม
ให้ฟันธงเลยเนาะ
อืมฟันธงเลยสองหาง
สามหก
ก็เรื่องของท่านนะอยู่กับโชคก็บอกว่า
สามหก
ก็เรื่องของท่าน อันนี้มาสนทนากันนะ
สามหก
วันนี้นะแวะมาเยี่ยมคุยกับ
แวะมาเล่นซื้อ
แต่วันวันนี้คนไม่เยอะนะถ้าทุกวัน นี่ถ้าไม่โควิดพวกท่านขึ้นไม่ได้ เพราะคนป่วยมันเยอะ
ครับเข้าใจอยู่ครับเออผมกลับมา
เออ แล้วไม่รู้จังหวัดไหนมันมาเองเนาะเราก็ไม่ได้ติดต่อใครทั้งสิ้น
เออ
เพราะว่าชื่อเสียงชื่อเสียงว่าไปแล้วผู้นั้นก็เศร้าเขาก็บอกต่อต่อไผก็ยังมานี่กรุงเทพโทว่าสีมา
อืม
ขอเบอร์อาจารย์หน่อย
ผมว่าโควิด
เบอร์โทรอาจารย์หน่อย
เบอร์โทรอาจารย์เบอร์หยังครับ
ใส่ละเบอร์โทรอยู่ใส่ละเบอร์
เพื่อสิมีคนโทรมาหาอาจารย์
เพื่อที่มีคนมาหาแต่เขาถูกเขาโทรมาหา
อ่าเขาถูกเขาสิโทรมาหาอาจารย์นะ
อันนี้ไม่ว่าอาจารย์ประวัติอาจารย์เรื่องถูกหวยเบอร์ไม่เคยเรียกใครตั้งแต่ปฏิบัติมา ถ้าใครมีเมตตาก็มาช่วยกันเถอะ
อืม ครับ
ยิ่งช่วยนั้นเขาก็ยิ่งออกให้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เราไม่ใช่อาจารย์ซื้อหวยนะ
ครับ
อืมเห็นว่าว่าจังทีเนี่ยบ่ได้เล่นหวยเด้เออ
ครับ
แหม
เบอร์ยังครับอาจารย์
ไว้แน่อาจจะเป็นบารมีเพราะท่านมาในทางนี้นะไม่แน่นะ
ครับครับสาธุ
อืมนี่ลูกศิษย์มือนั้นก็มาย้อนเมียเขาสิตายนะโอ้ยไปทางใดผมก็ไปเล่นผีผาผีแผนนะเมื่อเทื่อละแปดหมื่นมามือนั่นเท่าใดเราสามพันหาเองเฮ็ดเศร้าแล้วกับบัดนี้กับ
อืม
ทั้งหมดพอดีเฮ็ดเศร้าแล้วพระเจ้าสิมีโศกมาเฮ็ดวิธีให้เสริมดวงปึ๊บวันนี้เรามีโชคอยู่ดีงวดที่แล้วเราถือได้หลายหมื่นอยู่
เบอร์โทรเป็นอย่างเนาะปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังเบิ่งอันนั้นอยู่หมองดีสำใดห้องก็บ่ฮู้
แมน
อืม
อาจารย์อาจารย์อย่างนะ
กระดาษอันใหม่เลย
อาจารย์ชื่ออาจารย์
ชื่ออาจารย์สมบูรณ์
อาจารย์เขิม
เออก็นั่นแหละปูลงตังให้ซื้อสมบูรณ์เด้อจังสมบูรณ์
อาจารย์สมบูรณ์
สมบูรณ์เออสมบูรณ์จำไว้ อันนี้เบอร์โทรนี่ก็มีกดเอาไว้เด้อศูนย์
สามสาม
สี่หรืออาจารย์อาจารย์อย่างอีกอีกอาจารย์หนึ่ง
ไป ตัวนั้นทองดี อันนั้นผู้ซอยเอามาเฮ็ด
บอกอาจารย์ซื้อเล่นซื้ออย่าง
ก็นั่นแหละซื้อสมบูรณ์ คุณพ่อทำคืนนั่นแหละเออ
เออเออคุณอาจารย์ทำเขิน
ก็หูจักดีกว่า
เออทำเขินเออ
เออ
เออนี่หมายถึงอายเลย
เออคนอาย อืม
อาย
ศูนย์
ศูนย์แปดสี่
แปดสี่
เก้าแปดสอง
แปดสอง
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
ตัวท้ายก็ซอหอนั่นล่ะ
ไหนอันหนึ่งเก้าแปดสองสี่แปดสองสี่แปดสี่เนาะตอน
ก็ แล้วก็สีแล้วก็มีหกก็ซอหอนั่นล่ะ
เออ อืม
โอ้ย
เออ
บอกเข้าใจบ่นี่
เก้าแปดสองสี่แปดสี่แปดสี่หก
เออสิบโตบอกกดมาเขาเบิ้งสิเบิ้งเลขของมือเจ้า
เออ เอาเบิ้งเบิ้ง
เปิดเอ่อกดมาผีเลย
ป้าดโถกระล็อกกระล็อกเออ
สอหอสอหอ
ก็บอกก็บอกเพิ่น
เออสองหอสระ
ก็
ให้สี่
อี
สอหอน่ะแปลได้แปลได้สี่หกสามหก
หก ก็บอกว่าสอหอบอกว่าสี่
เออเท่ากับสมองปึกอีหลีเด้อ
เออ แล้วก็สี่ห้าสามห้าสองห้าก็มีทั้งหมดเนี่ยหกโตเด้อเข้าใจบ่
เออ โอ้ยปึกอีหลี
ครับ
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองห้าสองสามห้าสามสี่ห้านี่นี่จบแล้วเด้
เนาะ
แล้วก็ตัวหนึ่งกับอาบันนี้ก็หกนั่นก็มีสองหกแล้วก็มีสองเออสามหกแล้วก็มีสี่หกจบแล้วเมดเท่านี้เราไปเอาตัวไหนก็เอาตัวไหนตัวหนึ่งมันสิออกมา
อื
แต่บ่ระบุว่าคันผู้บ่อยากลงอยากดังอหย่างดอกให้แต่หมู่เจ้าได้ไปแล้วก็ให้มันได้สู่คนก็ดีใจพอนั่นล่ะ
ม
มันหลายคนที่ไหนสิมีเงินท่าน
อืม
บ
หาเงินท่าน่ซื้อ
ตัวนี้ระบุไม่ได้ท่านไม่ได้อนุมัติถ้าวันสุดท้ายก็อย่างหนึ่งเหมือนที่ให้ไปหนึ่งสองสองวันสุดท้ายอโลมาเด้ออโลมาเปลี่ยนนะสี่สองสองออกมาเป๊ะ
อืม
อืมเราบ่มีหยังเนาะเราได้ห้าหกสิบบาท นี่แหละก็คันถือเศรษฐีบ่แม่นร่ำรวยแล้วบ่
อืม
นี่ดิ
อิหยัง โอ้ นี่บ่
อืม
เออ นั่นแหละต้นเอาไว้เลย
อืม
แต่ล่างไม่มีศูนย์เด้อ
ล่างนี้ ล่างมีศูนย์
เออบันนี้สามศูนย์กับแปดศูนย์นี่อันนี้บอกเป็นโตไปเลย แล้วแต่มักเด้อ
อ่าสามศูนย์แปดศูนย์
ไม่สองตัว ไม่ใช่สามตัว
ล่างล่างสามศูนย์แปดศูนย์
สาม
เออ
เออครับอืม
ศูนย์แปดศูนย์
จำเอาไว้
ครับจ้ะ
แต่หาดอกบัวให้ได้เด้กันได้บัวเห็นดอกบัวเศร้าให้เลย
เออ เดี๋ยวมือไหนมามือไหนมาบอกเด้อไปซื้อดอกบัว
มาพากันมาคันมูเจ้าสีแสวงโยนี้โชคโชคของท่านทิศนี้มันมาถูกแล้ว
ครับผม
มาถูกคนกับบ่หลายก็เวลาคนหลายคนเจ็บคนป่วยมีโอกาส
คนหลายผมก็บอกเข่าดิ
บ่มันมีโอกาสที่ว่าบอกคนป่วยน่ะคนที่เขาใกล้จะตายละมึงแต่เราอย่างดีนี่เราแสวงนอกประเด็นนะ
อืม อืมอืมอืม
อืม สาธุสาธุ
นี่หยังเราก็แล้วแต่มูเจ้าเสื้อบ่เสื้อกันนี่ก็หลายสิบปีเราเคยพ่อกันมา ผมก็ได้ไปใสผมก็อยู่จังสีล่ะ
อืม ครับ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 
อืมมือนั่นโอ้ยคันว่าเลขวันอังคารเนี่ยผมกล้าฟันทุ่งเลยอะสามตัวหกตัวตัวไหนตัวนั้น
อืม อืม
คันเลขวันอังคารเนี่ยแต่ว่าอาจารย์อื่นบ่ค่อยถือแต่มองนี่ปูนี่สุดยอดเลยคันเลขวันอังคารน่ะเห็นว่าสี่สองสองเลขวันอังคารที่นั่น
อืม
อืม
เพิ่นก็ให้ตัวเดียวนํ
ครับ
ออกมาทีแรกเพิ่นให้หนึ่งสองสองบัดนี้มาสุดท้ายว่าสามตัวเปลี่ยนนะเอาสี่เข้า เลยลูกศิษย์เขาเพิ่นก็ถือมาถวายอยู่ผู้ละพันเฮ็ดบุญน้ำกันเฮ็ดปลาปลาไปถวาย เงินได้มาผมเฮ็ดปุ๊บเนี่ยผมไปถวายทานต่อ
อืม
ไปตามวัดตามว่าผมเป็นมาสำนักนี่ยังบ่มีไผมามาถวายดอก
อื
อ่ะ
กินบ่หมด
ครับ
ก็ใครใครนี่ก็ลองโทรมานะครับลองโทรมาหาปู่เนาะปรึกษา
อันนี้ก็หาดอกบัวยังว่าคันยามือนั่นก็มือสองมือเจ้าหาดอกบัวมาได้มาปูสิประดับแล้วก็เสร็จแล้วก็
สอบถามอะไรได้นะครับ กับ ตัวเลขนะครับกับตัวเลขนะครับก็โทรมาหาปู่นะครับบางคนก็โทรมานะครับ
วันนี้เจ้าก็ท้าโอ้ยปูเอ้ย
อันนี้เป็นเบอร์ของ
ให้ซอยลูกซอยหลานเนี่ยตัวไหนมันคือบ่แน่เขาลงมาดีอกดีใจเพิ่นก็เปิดโป้ง
ปู่นะครับ ก็ที่ให้มานะครับสอหอ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ
เพิ่นก็ให้ไป
ก็ที่เราจุดจดไว้คร่าวๆไว้นะครับถ้าใครแปลเป็นอย่างอื่นนะครับก็เป็นตัวอื่น
นี่ว่างหนึงนี่พวกมานี่เขาสิมาขอเลขหมู่เจ้าคนสิตายหมู่เจ้าสิเอาเลขจังใดล่ะ
หรือว่าแปลเป็นอย่างอื่นก็ ลองแปลลอง
แมน
บ่มา
ดูกันนะครับ
เออ
แต่โตมันสิไปบ่รอดพอแห้งเลยจังว่าขอเลขขอเบอร์เลขเบอร์บ่มีไผฮู้ดอก
อันนี้เป็นแนวนี้นะครับวันนี้นะครับที่เราเดินทางมานะครับหาปู่ ท่านก็ให้เพียงแค่นี้นะครับก็วันนี้นะครับผมประวัติวินก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ
เออ ถ้าเขาให้ถูกก็ไปก็ถูก
ที่เข้ามากดติดตามชมนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
แต่ย่ำมันเป็นน้ำดวงเด้อเวลาดวงถึงบอกจังใดถือเป๊ะๆเลยเด้
แมนแมนแมน
นี่ตัวนี้อืม
อืม เบอร์โทรเพิ่นถ่ายเก็บ
เบอร์โทรให้ไปแล้วบ่มีหยังดอก
อืม
อืมผมก็บ่มีหยังกันผมฮู้ปานนั้นผมบ่ได้อยู่ซ้ำนี้ดอก
อาจารย์สมบูรณ์อาจารย์สมบูรณ์
อืม
แต่สมบูรณ์
เออก็แต่ปูตังให้ชื่ออาจารย์สมบูรณ์
เลือจัง
ก็ว่าสมบูรณ์พูนผลเพิ่นว่าสันนะ
อ๋อสมบูรณ์พูนผล
ครับ
เออสมบูรณ์พูนผล อันนี้เพิ่นว่าจังสันเบิ่งเบิ่งคนมาบ่ขาดได้หยังบ่จักกับมือใดแต่มือใดจักว่าคนแบบใดบ่ฮู้เดือดร้อนอิหยังก็มาศึกษา
อืม
แล้วก็เป็นคดีสีความให้อุปาทิชนะหลายคนเลยเด้แต่อาจารย์ได้อย่างโอ้ยบ่ลืมดอกบุญคุณอาจารย์มากพุทธมีแต่ผลไม้ถวายปัจจัยบ่เห็นถวายซ้ำ
อาจารย์เข่าร้ายเหรอผมตกไปปัด
ว่าแต่เราไม่ได้เรียกร้องคือน้ำใจเราเราเราคือน้ำใจเขาจะให้เองนั้นคือความบริสุทธิ์ยกเว้นแต่มาดูดวงดูอะไร
ครับแมนแมนแมนเนี่ยเออ
ดูดวงนี้ก็ว่าต้องแต่งครูอาจารย์นะเพื่อถวายท่านท่านก็จะลงมาดูให้
เข้าใจครับเออแมนแมนแต่งไทย
อันนี้ตัวนี้มันหลักเป็นหลักเป็นอย่างหนึ่ง
ครับครับ อืมอืม
อืมแต่รถคันนี้ก็งามพอปานหยังเนี่ยถ้าเบิ่งเด้อนี่
แปดแปด
หยังแต่แล้วแต่มือนั่นลงไปตกทะเบียนหยังศรีสะเกดมารถคันนั้นบ่เห็นมาเลยทะเบียน
สี่หา
ก็สอหอไงสี่
หยัง
ก็หอกับสี่หาเด้
ห้าไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังให้ดีเพราะทะเบียนมือนั่นผมลงไปตบนี่นั่งอยู่นี่รถจอดเป็นแถวยางไปคันนี้แล้วสิออกซ้ายมือปุ๊บปุ๊บแปดแปดสามห้าเลขออกหยังออกห้าสาม
เออ
สามแปดเออ
แปด แล้วก็ แปดสามห้า
เออ
หายมิดเลยรถคันนั้นพอเห็นมาเลยจักว่าเจ้าของได้บ่ <laughs> เพิ่นลงไปตบแต่เพิ่นบ่เบา
อื
เนี่ยคันนี้กูจะตบให้มันออกว่าเปี้ยเปี้ยนั่นเพิ่นลงไปซื่อๆเด้
ม อืมอืม อืม
อืม
ผู้นางอยู่นี่คือหูว่าทะเบียนงามเนาะ
ทะเบียนงามอยู่ อืม
อืม
เรียนงามอยู่สี่ห้า
สี่ห้าแปดแปด
อันนี้ตัวนี้เด้อให้ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเด้อยานมันเป็นเด้อ
สี่ห้าแปดแปด
ครับผม
สองสามเจ็ดเจ็ดสามสอง
สองสาม
ไปซื้อหาลอตเตอรี่บางทีเลขหน้าเลขหยังบ่ฮู้เด้อ
อืม
นี่บอกตรงๆเลยตัวนี้บอกไป
ตัวตัวใดก่อน
ครับ
ลอตเตอรี่
สองสามเจ็ดเจ็ดสามสอง
อ๋อ
นี่นี่ไปซื้อให้ได้
ครับ
อืมคันเอาออกมาตัวนี้คันหมูเจ้าบ่ถือบ่ต้องมามองนี่หรอกบ่มีมองเชื่อใครหรอก อย่าให้ไปหาลอตเตอรี่เด้อดิ
ครับผม
ครับผมครับผม
งวดที่แล้วเขาให้อะไร เพราะว่าถ้าใครซื้อได้เขาให้หกสองสี่แล้วก็สองหกสี่ถ้าใครซื้อได้ออกมาอย่างออกเลขหน้าหก
เลขแค่ตัวสอง
เออ
เรียนนี้ก่อน
เลขหน้าออกอย่างเขาประกาศสีเทือน่ะนะ
อืม
พอดีไปออกอะไรเขาให้หกสองสี่นี่ถ้ารู้จากซื้อมันตัวจริงตัวหน้า
อ๋อ
มันออกมาจากไหนสองหกสี่
อื
อืม
ม
บ่มีไผเสียได้พอคน
ครับอ่ะ
อันนี้เอาเหล็กถ่ายเนาะปูเนาะ
ตัวนี้ไปก็ให้ไปตัวนี้ล่ะ ให้ไปเนี่ย ไปพิจารณามักก็ซื้อบ่มักอย่าเล่นเด้อ
นี่คือ ครับ
เออ
มักเล่นอยู่มักซื้ออยู่
บอกก็ลองเสี่ยงพวกท่านมาสามท่านเสมอภาพกัน แล้วแต่เรื่องถูกน้อยถูกร้ายเสียน้อยเสียหลายอยู่ตัวใครตัวมัน ไม่บังคับ
อืม
เดี๋ยวมือหลังมาสิแลนมาหาปูอีกอยู่บ่ได้ดอกนี้บ่เสื้อกระทาบึงแต่
ครับอ่าแมนอยู่
ครับ
งวดนี้มาถึงจังหวะเด้อเพราะมีมีสิทธิ์ที่จะถูกอยู่
ครับ
แต่บ่บัดนี้วันเสาร์ออกได้บ่
วันหัดวันละหัด
ไม่หวยออกวัน
หวยออกวันวันที่สองครับปู
วันที่สองเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่อืม
วันวันวันเสาร์วันแรงงาน
เมษา
ได้บ่เขาออกบ่เดี๋ยวมือ
สองวันอาทิตย์
ออกวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นี้หนึ่งถ้าหนึ่งเราก็เอาเอาหนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งอันนี้ยกตัวอย่างจะเล่นสามตัว
อืมเอาหนึ่งเป็นหลักหลักร้อยเป็นหนึ่ง
คือเอาพลัง เออเป็นหนึ่งคือคือเราต้องเล่นอย่างนี้นะเขาเรียกพลังวันนี่ว่าพลังวันผมเป็นไฮเลขเด้
อืม
พลังมือ
ครับ
เอาหนึ่งก็ได้หนึ่งเข้า
อืม
แต่เลขเจ็ดมามากกวนอยู่เด้อมาพุดปิดพุดปิดแต่ยังบ่นิ่งเลย
อ่ะ
ยังบ่นิ่งเนาะอืมมันสิเป็นเจ็ดหรือเป็นหนึ่งก็ยังบ่จัก
เออ ก็เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
อืม